รายการคุณแทนมีเพจแล้วนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟมอร์แกนนะครับผม วันนี้เราอยู่กับแทนทะเลนะครับ ตอนนี้ผมกำลังไปเกาะมอร์แกนนะครับ ทุกคน เราจะไปดูว่าเกาะนั้นมีอะไรบ้าง อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับนี่ขึ้นตรงไหนอ่ะ
เดียไอ้ลุงตู่ปะเนี่ย
เอาเดี๋ยวกด N ด้วย กด N ด้วย
จะไปแก
พี่ไปทำอะไรครับเนี่ย ไปทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ จะไปดูครับผม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกาะมีอะไรบ้าง
จับไม่แน่นนะครับเรือจะออกแล้วนะฮะ จับไม่แน่นคือจะเบ็ดเดอตกเรือหาตายหาตายห่วงเลยนะฮะ นั่งโอ้กรุณานั่งลงเลยนะฮะ มันต่อยกันไม่ได้
เราจะต่อยกันทำไม เอาทุกคน ตรงนี้อะไรน่าสนใจบ้าง เราอยู่ข้างบน แล้วก็คราฟกันอาวุธกันตรงไหนเนี่ย
ตามมาเลยผมจะไปตีตอนนี้แหละ คอยดูมันจะติดหรือไม่
อ๋อ โอเค ปาตัวหน่อย
หรือ 5%
เรามีเพื่อนพาไป
อะไร
ดูนะครับ อ๋อ ต้องขึ้นมาหน่อยนะทุกคน
มึงดูไอ้
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่นุมันก็50อยู่แล้วมึงให้มันเท่าไหร่ไอ้สัส
อ๋อ จุดครับ สลักมือ
โอ้ยเฮียคาตานะมีโอกาสติด 5
ลองดูดิราคาครับ 100,000 อ๋อต้องใช้เหล็ก 50ทุกคน
มึงไปดูไม่เบสอ่ะ เยอะว่าว่ะ อย่าว่านะตีสนับไอ้เหี้ยไม่รีรอไม่ลีลาไอ้
เหล็กเราไม่พอ ไม้สนุกทุกคน 50% ในการติด
ปั๊มละ
ต้องใช้ไม้แปรรูป100 อันนี้เราคงคาบไม่ได้ ถ้าสลับมือคงได้อยู่ อันนี้ราคา 300,000 ไม้เบสบอล
หัวครัวที่มาเลย
ไม้แปรรูป100 โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ปากมึงลั่นเอง
เดี๋ยวมีอะไรอีกไหม จุดครับ มีเท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ข้างหลังอีก ในตรงนี้มี
อ๋อ ขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นอะไร
พี่ท็อป
อ๋อดาบคาตานะ
ไม่
ตรงนี้ดูสิ
ครับ
พอ
ว่าใช้เงินเท่าไหร่ราคา 500,000 เหล็ก
ปากมึงเองนะพูดนะ
มันไม่เกี่ยว
120 ไม้ 120 5% ในการติด
ที่ผมกล่าวแบบนี้นะ
น้อยมาก แปลว่าดาบคาตานะหายาก น่าจะมีเท่านี้ทุกคน เดี๋ยวผมพาชมด้านบน โอ้ ด้านบนก็สวยอยู่นะทุกคน แต่ไม่มีอะไร ไว้ดูสวยๆ แล้วก็บ้านพักสวยๆ ในอนาคต ถ้าเซิร์ฟเปิดนานผมว่านะ แถวนี้น่าจะแบบมีอะไรสนุกสนุก ตรงนี้มีอะไร มาเดินขึ้นบันได ไปดูกัน รถที่ชมวิว ว้าว เข้าไปกันแล้ว เฮ้ย เราเห็นคนตรงนั้น มันคืออะไร เฮ้ย เราต้องลงไป นี่ถ้าไม่ขึ้นมาไม่รู้ว่าเนี่ยว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง ดีที่เราขึ้นมา จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน มันคืออะไรตรงนี้ ซ่อมอาวุธ อ๋อถ้าอาวุธพังก็ซ่อมได้ ลองกดดูดิ ยังไม่ใกล้พอ เก็บอาวุธ ยังไงวะ แล้วมันซ่อมยังไง ว่าเราต้องมีอาวุธก่อน อันนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี ตรงนี้อะไรอะ อะไร ดูไม่ค่อยชัด พ่อค้าฟอกเงิน ตรงนี้ฟอกเงินแดงเหรอ
1 hour later.
เอาละครับ หลังจากเราไปดูเกาะแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเกาะคราฟนะครับทุกคน ก็มาหาตังค์กันดีกว่า มาดักกวางทุกคน เราจะตรงไหนดี เอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ในกับดักของเรา เร่ หาเร่ก็หายากทุกคน ไม้ก็คนทำเยอะ เราก็หาเงินไปก่อนแล้วกัน กับดักก็วางใกล้กันไม่ได้นะครับทุกคน โอ้โห เพื่อนวางกันแนวยาวแบบนี้เลย